สวัสดีครับ จากช่องพรไพศาล ชาเนลเด้อ วันนี้จะพาพี่ๆน้องมาชมบรรยากาศสวนรอบๆบ้านเนาะ มาชมสวนรอบๆบ้านเนี่ย พาพี่น้องมาดูมาชมกันเนาะ บรรยากาศอย่างดีเลยตอนเช้าๆ ก็พาไปต้นดูมะเขือเนี่ย มะเขือกำลังออกดอกออกลูกเต็มเลยพี่น้องเนี่ย มะเขือกำลังออกลูก เท่าในโป้งมือนี่ก็หลายอยู่ พาพี่น้องมาดูมาชมบรรยากาศตอนเช้าๆเนี่ย อากาศอย่างดีเลยตอนเช้าๆเนี่ย ตะวันก็กำลังขึ้นนู่น โอ้ อากาศอย่างดีตอนเช้าๆ เดินออกกำลังกายอย่างดีเลยนะครับ เช้านี่พามาชมสวนรอบๆบ้านเนาะ โอ้ มะม่วงนี่ก็กำลังออกดอกเลยพี่น้อง นี่ออกดอกเลยนี่มะม่วง อันนี้มะม่วงแก้วขมิ้นกำลังออกดอกเลยนี่ พาพี่ๆน้องมาดูมาชมบรรยากาศตอนเช้าๆเนี่ย เดี๋ยวจะพาไปดูขนุน ขนุนต้นนี้ก็ 20 กว่าปีแล้วเลย ก็ตัดกิ่งออกไปเรื่อย เขาก็ไม่ค่อยจะมีลูกดอก ตัดกิ่งเขาออกเรื่อย เขาก็ไม่ค่อยจะมีลูก เขาชะงัก อันนี้ก็หนวดฤาษีนี่ พาพี่น้องมาชมบรรยากาศตอนเช้าๆ ขนุนน่ะกำลังมีลูกนี่พี่น้อง อยู่ข้างบนนู่นก็หลายอยู่ แล้วก็อยู่ข้างล่างนี่ก็มีนี่ อยู่ข้างล่างนี่ก็มีนี่กำลังออกนี่ ก็พาพี่น้องมาดูมาชมกันเนาะ แต่ต้นนี่โอ้หลายปีละ 20 กว่าปีแล้วเลยต้นนี่ แต่เขาก็มีลูกให้กินตลอดแหละ แต่จริงจะดกด้วย ดกด้วย แต่เขาตัดกิ่ง ผมก็ตัดกิ่งเขาเรื่อยเนี่ย ตัดกิ่งออก พอดีเราจะไปคุม มันจะหงำก็ต้นนั้นเนี่ย ต้นมะม่วงด้วยอะไรด้วย ก็พาพี่น้องมาชมบรรยากาศตอนเช้าๆแล้วก็สดชื่นเนี่ย หน้าบ้านเนี่ย มาพามาชมสวนหน้าบ้านเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็ฟักก็กำลังออกดอกเต็มเลยฟักเลย ฟักกำลังออกดอก ทำข้าง เดี๋ยวก็จะทำข้างให้อะไรทำ เขาก็จะมีลูกมีอะไรเนาะฟัก โอ้ ฟักเนี่ยก็แกงอร่อยนะพี่น้อง แกงใส่ไก่นี่ยังอร่อยเลยดิ ก็พาพี่น้องมาชมสวนรอบๆบ้านเนาะ หญ้าก็เริ่มขึ้นอีกแล้วเนี่ย หญ้าขึ้นอย่างเร็วเลยเนี่ย หญ้าขึ้นอย่างเร็วเลย เดี๋ยวพามาดูพริกหน่อยนี่คือเนี่ย พริกกะเหรี่ยงเนี่ยคือเนี่ย ปลูกเอาไว้เนี่ย พามาดูพริกกะเหรี่ยงนะพี่น้องเนาะ พริกกะเหรี่ยงก็มีดอกมีลูก มีลูกเต็มเลยเนี่ย มีลูกมีเม็ดนั่นแหละ ทางบ้านผมก็เรียกลูกเรียกเม็ดนั่นแหละ อันเดียวกันนั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะเนี่ย พาพี่น้องมาดูมาชม บรรยากาศช่วงเช้าก็ยังดีเลยเนี่ย มะเขือต้นนี้ก็ล้มเอาไม้ค้ำเอาไว้ก็เอ้ยเนี่ย เดี๋ยวจะแถวนี้ก็จะมาปลูกผักจะเอา พวกกวางตุ้งเนี่ยเราเนี่ยจะเอากวางตุ้งมาหว่าน จะเอากวางตุ้งมาหว่านเดี๋ยวพี่น้องเนาะเอากวางตุ้งมาหว่านเอา ผักกาดเขียวมาหว่านพอได้กินเด้อ พอได้เก็บได้กินเนาะพี่น้องเนาะไม่ต้องไปซื้อเขา เดี๋ยวจะเอาเม็ดผักมาปลูกมาหว่านแถวนี้แหละ แค่นี่ก็กินตลอดปีเลยต้นเดียวเนี่ย จริงๆก็มีหลายต้นเนี่ยผมฟันออกต้นนู้นก็มีฝั่งนู้น โหขี้เหล็กนี่กำลังเริ่มแตกยอดเลยพี่น้อง ขี้เหล็กนี่กำลังแตกยอดแล้วเดี๋ยวนี้เดี๋ยวก็ได้แกงอีกเดี๋ยวพี่น้องนี่ นี่เดี๋ยวก็ได้แกงขี้เหล็กอีกเดี๋ยวนี่พี่น้องนี่ ตะวันก็แยงตาแล้วตะวันก็ออกไปแล้ว โอ้เดี๋ยวได้แกงขี้เหล็กอีกเลยนี่ พาพี่น้องมาดูมาชมกันเนาะ ไปดูมะขามเนี่ยมะขามเนี่ยแหละอย่างดกเลยต้นเนี่ย ไปดูเถอะดูข้างบนนู่น อย่างดกเลยเนี่ย ดูมะขามต้นดกเป็นพวงเป็นพวงเลยข้างบนนู่นน่ะไปดูเถอะนะ อย่างดกเลยดูเถอะเนอะข้างบนนู่นนี่เอาไปตั้งหลายแล้วเนี่ย แม่บ้านเขาขึ้นไปตั้งหลายครั้งเราไปแกะเนี่ย แกะกันเรื่อยๆก็มีออกมาเรื่อยนู่นนู่นฝั่งนู่นอย่างดกเลยนู่น นู่นเป็นพวงเป็นพวงเลยไปดูเถอะพี่น้องนู่น อย่างดกเลยเด้ อย่างดก เอาไปแกะนะโอ้ยแกะออกไปสั่งเขาสั่งไม่ทั่วไม่ทันเลยแกะไม่ทันเลยนู่น นู่นยอดนู่นก็มีนู่น พาพี่น้องมาดูมาชมกันเนาะ พาพี่น้องมาชมบรรยากาศตอนเช้าๆอย่างหน้าบ้านเนี่ยก็โอ้สดชื่นพี่น้องเนี่ย อันนี้พาพี่น้องมาดูมาชมตอนเช้าเนาะอากาศอย่างดีเลย เดินหน้าบ้านเนี่ย พามาดูบ่อปลาพามาดูบ่อปลาบ่อปลาก็หน้าหนาวนี่ปลาไม่ค่อยจะกินอาหารหรอกไม่รู้เป็นไรเงียบๆไม่ค่อยขึ้น นี่ บ่อปลาหน้าบ้านเนี่ยพี่น้องเนี่ย บ่อปลาดุกเลี้ยงปลาดุกไป100 กว่าตัวเลยนี่ พาพี่น้องมาดูมาชมบรรยากาศตรงหน้าบ้านหญ้าก็รกไม่ค่อยได้ตัดเลยช่วงนี้เลยนี่ รกแต่แทะหน้าบ้านเนี่ย พาพี่น้องมาดูมาชมบรรยากาศตอนเช้าๆอากาศก็ยังดีสดชื่นเนี่ยพาพี่น้องมาดูมาชมเนาะ บรรยากาศช่วงเช้าๆพาพี่น้องมาดูมาชมกัน บรรยากาศอย่างดีเลยตอนเช้าๆเนี่ย จะพาพี่น้องมาดูมาชมบรรยากาศตอนเช้าๆ พาพี่น้องมาดูมาชมกันเนาะตอนเช้าๆเนี่ยอากาศจังดีเลยตะวันก็เริ่มขึ้นแล้วเนี่ย ตอนเช้าๆเนี่ยอากาศก็ดีสดชื่น พาพี่น้องมาเดินมาดูมาชมบรรยากาศรอบๆหน้าบ้านเนี่ยเนาะสวนรอบๆบ้านเนี่ย พาพี่น้องมาดูมาชมกัน อากาศก็ยังดีเลย จะพาไปดูอีกจุดหนึ่งนะพี่น้องเนาะ ครับพามาชมบรรยากาศอีกป่าหนึ่งนะนี่สวนมะม่วงอีกสวนหนึ่งนี่ อยู่อีบ้านหลังเล็กเนี่ย พาพี่น้องมาดูมาชมบรรยากาศตอนเช้าๆนี่ก็ยังดีเลยสดชื่น ตอนเช้าๆนี่ นกเขาก็ขันจุกู้จุกู้ดีแท้ๆก็เอ้ยนี่ โอ้ตะวันขึ้นแยงตาแล้วเด็กเอ้ยนี่ พาพี่น้องมาดูมาชมบรรยากาศตอนเช้าๆเนาะอากาศก็ยังดีเลย มะม่วงก็กำลังเริ่มจะแตก ดอกแตกอะไรแล้วเนี่ยมีดอกมีอะไรแล้วเริ่มมีแทงดอกแทงอะไรแล้ว รุ่นเก่าก็มีลูกแล้วเดี๋ยวพาไปดูมีลูกมีอะไรแล้วมะม่วงตอนเช้าๆ ก็ถูกน้ำค้างอะไรด้วยอะไรด้วย ก็เริ่มออกดอกกันแล้วก็เริ่มหนามะม่วงแล้วเนาะ ก็พามาดูตอนนั้นพาพี่น้องมาดูทีนึงแล้ว พี่น้อง กำลังออกลูกนี่ นี่ อันนี้มะม่วงเบานี่ โอ้อย่างดกเลยเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูพี่น้องดูอีกทีนึงว่าเราดูเขาดกเป็นพวงเป็นพวงเลยแหละลูกเขาเนี่ยมะม่วงเบาเนี่ย พาพี่น้องมาดูมาชมกันเนาะเดี๋ยวไปให้ดูไกลๆเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ก็มะม่วงเบากำลังมีลูกนี่ไม่ต้องกินลูกใหญ่หรอกพี่น้องนี่ กินลูกน้อยๆอย่างอร่อยเลยลูกสะโป้งมือนี่กำลังออกเต็มเลยนี่ นี่ นี่กำลังออกลูกเต็มเลย ปีนึงเขาเป็น3 ครั้งนี่มะม่วงต้นนี่ ปีนึงเขาจะปีลูก3 ครั้ง ก็พาพี่น้องมาดูมาชมบรรยากาศตอนเช้าๆยาเขารกแต่ไม่ได้ ถากได้ถางเลยก็เอ้ยนี่ ข้างบนเนี่ยกำลังมีนี่ ก็พาพี่น้องมาดูมาชมบรรยากาศตอนเช้าๆเนาะ อันนี้ก็หน้าบ้านหลังเล็กนี่ หน้าบ้านหลังเล็กนี่ จะมีสองละบ้านผมจะเป็นมีสองบ้าน <laughs> บ้านเล็กกับบ้านใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ ไม่ใช่บ้านเล็กบ้านน้อยนะบ้านเล็กบ้านใหญ่เนี่ย อันนี้บ้านหลังเล็กหลังเก่าเนี่ย อันนู้นบ้านหลังใหม่หลังใหญ่นู่น แต่ผมก็จะมานอนหลังเล็กของผมนี่แหละหลังเก่าของผมเนี่ย ก็พาพี่น้องมาดูมาชมบรรยากาศเนาะตอนเช้าๆเนี่ยเขาอย่างดีเลยเนี่ย ต้นนี้กำลังเริ่มออกแทงช่อแทงอะไรเด้อมะม่วงเนี่ย แทงช่อออกท่อแล้วนู่น เดี๋ยวพาพี่น้องมาดูไปชมกันรอบๆบ้านเนาะ พาพี่น้องมาชมบรรยากาศตอนเช้าๆเนี่ย นี่ก็ใบซาพูก็โอ้ยเนี่ยออกใบเขียวอย่างใหญ่เลยนี่ นี่ งามเลยเนี่ย ช่วงนี้ก็จะเริ่มเข้าหน้าหนาวแล้วเด่นนะพี่น้องเนาะพืชผักก็ได้ถูกน้ำค้างถูกอะไรก็จะเริ่มงามเลยพี่น้องเดี๋ยวจะเอาผักมาปลูกแล้วเนี่ยตำลงตำลึงเนี่ยก็เริ่ม มียอดแล้วเนี่ยมียอดออกมาแล้วตำลึง พาพี่น้องมาชมบรรยากาศตอนเช้าๆอากาศก็ยังดีและสดชื่น อยู่หน้าบ้านนี่ก็เอ้ยเนี่ยพาพี่น้องมาดูมาชมกันเนาะ บรรยากาศก็ดีแท้ๆตอนเช้าเนี่ย สดชื่น พาพี่น้องมาดูมาชมกันเนาะ ใบสาคูก็งามงามก็เอ้ยนี่ อย่างงามเลยเนี่ย ก็พาพี่น้องมาดูมาชมบรรยากาศตอนเช้าๆ พามาชมพืชชมผัก เดี๋ยวก็ได้เอากวางตุ้ง เดี๋ยวก็จะเอาผักกาดเขียวมาหว่านแล้ว อากาศก็เริ่มเย็นแล้ว แล้วก็ได้หว่านพืชหว่านผักไว้กินกันเด้พี่น้องเนาะ ก็พาพี่น้องมาดูมาชมกัน มะนาวก็ได้กินลูกตลอดปีเลยพี่น้องเนี่ย มะนาวเนี่ยก็ดกแท้ๆ พี่น้อง ได้กินลูกตลอดปีเลย ไม่ต้องได้ซื้อเขาเนี่ย ก็พาพี่น้องมาดูมาชมบรรยากาศรอบๆ บ้านนะพี่น้องเนาะ เราทำเกษตรก็ไม่มีอะไรให้ดูเนาะ ก็มีแต่พืชแต่ผักนี่แหละพี่น้อง ให้พี่น้องดูเนาะ ก็พาพี่น้องมาดูมาชมกัน บางทีก็จะพาไปลงทุ่งนา บางทีก็เข้าสวนนะพี่น้องเนาะ พาพี่น้องมาดูมาชมบรรยากาศตอนเช้าๆ เนี่ย อากาศก็สดชื่น อันนี้เขาเรียกมะนาวแป้นพิจิตรนะพี่น้องเนาะ ลูกใหญ่ลูกโตเนี่ย โอ้ น้ำอย่างมากเลยเด้พี่น้อง บีบเอาทำลาบเนี่ย โอ้ย นี่ ลูกก็ลูกใหญ่ลูกโต ก็พาพี่น้องมาดูมาชมกันเนาะ เขาก็ดก ได้กินตลอดปีเลย พี่ๆ น้องๆ ก็พาพี่น้องมาดูมาชมกันเนี่ย อยู่กองอยู่กับพื้นนู่นก็มีเลยเนี่ย ก็พาพี่น้องมาดูมาชมบรรยากาศตอนเช้าๆ เนี่ย อากาศก็อย่างดีเลย สดชื่น พาพี่น้องมาดูมาชมบรรยากาศตอนเช้าๆ มาดูสวนรอบๆ บ้านนี่เนาะ ก็พาพี่น้องมาดูมาชมกัน วันนี้ก็พาพี่ๆ น้องมาชมบรรยากาศตอนเช้าๆ เนาะ อากาศอย่างดีสดชื่นเนี่ย สวนหน้าบ้านหลังบ้านก็พาพี่ๆ น้องมาดูมาชมกันเนาะ คลิปนี้ขอจบเท่านี้ก่อนเด้อ จากช่องพรไพศาล ชาเนล ขอบคุณที่พี่น้องที่เข้ามารับชม ขอบคุณที่พี่น้องที่เข้ามากดเลิฟกดไลค์ให้ ก็ขอขอบคุณมากๆ อย่าลืมกดกระดิ่งดำแจ้งเตือนไว้เด้อ มีคลิปอะไรใหม่ๆ มาก็ได้เด้งดึงเด้งดึง พี่ๆ น้องได้ดูได้ชมก่อนใครเนาะ ยังไงก็ให้กำลังใจผมด้วยเนาะ ผมก็ได้มีแรงทำคลิปต่อไปเนาะ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย เลิฟเลิฟ